สวัสดีพี่น้อง พบกันอีกแล้ว ทนงค์ channel มื้อนี้มากินแกงหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ เอาซิมเบิ่งหน่อยเด้อ ซิมเบิ่งซะก่อนเนาะ ทนงค์ channel โอ้ย ฟ้าฝน มื้อใดก็เว้าแต่เรื่องฟ้าเรื่องฝน มันบ่แดดพี่น้อง อึดอัด เอา ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนที่ได้ติดตามช่องของทนงค์ channel มาโดยดีมาตลอดเนาะครับ มื้อนี้เฮากะเป็นวันที่ 16 บ่รู้ว่า <laughs> ฟ้าสิผ่าหัวผู้ใดบุมื้อนี้ กระบองแลกช้างพี่น้อง เอา ก่อนอื่น ขอนำเสนอเนาะ มื้อนี้มีของฝากจากทางไกล มาฝากพี่น้อง FC ทุกคน ว่าสิเป็นพี่น้องทางไกลทางใกล้ หรือเพื่อน FC หลายๆ ที่คอมเมนต์เข้ามา บ่ว่าสิใต้คลิปหรือเป็นเข้ามาในทางเพจทางใดก็แล้วแต่เนาะครับ ก็ทนงค์ channel รับเป็นเพื่อนกันทุกคน ช่วงนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ฝากช่องทนงค์ channel แล้วก็ช่องของผึ้งโพรงเจ้าเหมยเหมยนะครับ ต่อไปก็จะมานำเสนอ มื้อนี้มีของดีมาฝากพี่น้อง น้ำผึ้ง ของดีมาฝาก ก็ฝากไปถึงลูกค้าเก่าๆ ที่เคยบริการกับทนงค์ channel นะครับ เพราะว่าน้ำผึ้ง ผึ้งโพรงเจ้าเหมยเหมยนี่ ผมเคยนำเสนอใน YouTube มาเทื่อหนึ่งแล้ว ครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่าก็เป็นของลูกของเต้า ของลูกของหลานเนาะครับ เพราะว่าเผิ้งหมู่นี้เลี้ยงมาด้วยมือ เลี้ยงใส่กล่องเนาะพี่น้อง เฮาเฮ็ดกล่องเฮาก็ไปตั้งไว้ ก็มีกรรมวิธีหลายอย่าง ผมก็บ่เข้าใจในส่วนนั้นเนาะครับ มีสิ่งที่ล่อผึ้งให้เข้ากล่อง หลังจากเข้ากล่องแล้ว ก็ใช้เวลาอยู่เป็นปีเนาะพี่น้อง ส่วนสิได้ผึ้งโพรงเจ้าเหมยเหมยนี่เข้ามา พี่น้องอาจสิว่าบ่แม่นของปลอมหรือของหยัง อันนี้ขอประกันเนาะครับ เพราะว่าพี่น้องอยากทราบรายละเอียดต่างๆ พี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เลยเนาะครับ ในช่องผึ้งโพรงเจ้าเหมยเหมย กดเข้าไปเลย หรือพิมพ์เข้าไปเลยเนาะครับ หรือกดไมค์เว้าไปเลยเนาะครับ เพราะว่าพี่น้องสิรู้รายละเอียดว่าขั้นตอนในการเลี้ยงผึ้งโพรงเนี่ยเขาเฮ็ดกันจั่งใดเนาะครับ เพราะว่าเอาแล้วเฮ็ดแบบใด กล่องแบบใด ก็นำกรวดมาใส่ อันนี้ก็ขอฝากช่องลูกช่องเต้า ช่องลูกช่องหลาน ผึ้งโพรงเจ้าเหมยเหมย ก็เหมือนกับช่องของทนงค์ channel เนาะครับ ที่ผมเคยนำเสนอกับพี่กับน้องมาเทื่อหนึ่งแล้ว เอาพี่น้อง ผู้ที่เคยบริการเนาะครับ เพิ่นสิมีตัวยาแก้เจ็บหลังปวดแอว ปวดแข้งปวดขา เพิ่นให้เอาตรงนี้ไปผสม เพิ่นก็เคยมาเอานำ ฝากถึงลูกค้าเก่าๆ เด้อ บ่ว่าพี่น้องมีใช้บ่ คันบ่มีใช้ก็มาเอา ราคาก็ค่อยพูดกัน คงสิบ่แพงจนเกินไปเนาะครับ เอา บาดนี้ผมสิกินข้าวเด้ บาดผมสิเก็บตัวนี้ไว้ ขอฝากช่องผึ้งโพรงเจ้าเหมยเหมยของลูกของเต้า อยากรู้รายละเอียดอีหยังต่างๆ ก็กดเข้าไปเลยพี่น้อง พร้อมทั้งทนงค์ channel เอา บาดนี้สิกินข้าวเด้พี่น้อง แกงหน่อไม้บาดนี้ แกงหน่อไม้ ไปอันหลายอย่างครับ เอา เก็บไว้ก่อนจั่งกินข้าวนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็มีคนจองแล้วขวดหนึ่ง ก็คงสิเหลืออยู่สามขวดเนาะพี่น้อง เขาเจ้าจ่ายเงินแล้วขวดหนึ่ง สำหรับผู้สิไปเฮ็ดหว่านเฮ็ดยา ฮะ พี่น้องกินข้าวบาดนี้ โอ้ย ฝนตกจกซอกก็บ่ได้กินปลาเนาะพี่น้อง โอ้ย อีกแล้ว <laughs> เหี่ย หน้ามีเหี่ยนี่แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย ทนงค์ channel ของแท้ละ
บ่แดดเนาะ แดดแซ่บ
หน่อไม้นี่ ผมก็บ่รู้ว่าแม่บ้านเฮ็ดแนวใด เพิ่นเฮ็ดใส่ถุงไว้ก็เอานำมาแกงเนาะพี่น้อง แซ่บคือเก่า
แนะนำเลย ใส่หยังแน่ เห็ดหูหนู
มีเห็ดหูหนู เห็ดเข็ม ฟักทอง
หน่อไม้ตอนบักใหญ่
โอ้ แซ่บแล้วพี่น้อง มันบ่มีบักหอยจูบ ผมก็คิดอยากเลย อ่อมบักหอยจูบ บางคนก็อ่อมบ่คือกัน เขาเจ้าสินำไปต้ม ต้มแล้วสิมาจิ้ม จิ้มแล้วก็สิมาอ่อม อ่อมแต่หัวมัน แซ่บคือกันน้อง อันนั้นก็ได้ ไปลวก มันไปต้มลวก พอจิ้มออก ต่างคนต่างเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ตอนนี้หวานหวาน
โอ้ หน่อไม้
ใช่เนาะ หวานดี
หน่อไม้ไทยเลย สมัยนั้น เพิ่นต้มทุบเลย ทุบเลยแจงเลย โอ้ แซ่บคือกันพี่น้อง กินกับหยังก็แซ่บ ผิดแต่มันกินบ่ได้หลายคือเก่าพี่น้อง กินไปแน่ก็อิ่ม มื้อเช้ามันส้มหมู แซ่บคือกัน โอ้ย มื้อนี้วันที่ 16 เลือกออกมื้อนี้พี่น้อง ต่างคนต่างได้มา โอ้ย ผมซื้อนำก็บ่ไหว <laughs> เช้ามาเวียกก็บ่การงานก็บ่สร้าง ตั้งความหวังใส่อันเดียว เบิ่งเงินหลายแล้วผม ซื้อยิบซื้อย่อย ซื้อก็บ่หลายดอก 100 200 500-600 ห่างเทื่อ บ่ไกลเทื่อ ห่างเทื่อ ถืกเบิดคู่โตบ่ได้ เงินก็มี อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮอดยามก็มาโลด ผู้ขายก็ได้ โตก็อยากได้ เขาเจ้าก็อยากขาย เลยลงโตพอดี <laughs> เห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย ก้อยก็แซ่บเด้อนี่ บ่แม่นก้อยแต่เห็ดขมนี่ เห็ดหูหนูก็คัก ค้างน้ำหม้อ ล่วงล่วงล่วงฟวนแล้วก็ถิ่มลงไปเลย นับถึง 10 หรือ 20 ก็ได้ ซาวขึ้นมา ซอยก้อยเลยพี่น้อง มีเห็ดขมผสมจักหน่อย พูดถึงผู้มักขม ลักษณะเห็ด แต่ว่าผมนี่ว่ามันขม ลื่นบ้านลื่นเมือง <laughs> ผู้มักก็มักเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่ากัน กินได้ก็กิน มื้อนี้พบปะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้พี่น้องยังบ่ได้ซอยอยู่ ถ้าลูกถ้าหลานเขาสิฆ่าง่ายบ่ เนี่ยตลาด แล้วเฮาสิกิน เฮาก็กินได้ทุกมื้อ แต่ว่ามันบ่คักคือเฮาเอาโตมันมาชำแหละเอง เฮ็ดเอง เขาสิหอม เอ้า ผู้ใดเสี่ยงดวงก็ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยังบ่กี่ชั่วโมงก็ออกแล้ว 3-4 โมงนี่ แลงนี่ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สำหรับพี่น้องทางไกลก็เข้ามา ทางไกล ทางไกล ผมก็ขอน้อมรับในความเป็นเพื่อน ขอมาเป็นเพื่อนก็หลากหลายนะครับ ขอพูดในยูทูบนี่ล่ะ บางเทื่อก็ได้พิมพ์ตอบรับไป ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่ทันอกทันใจ ก็ภาระก็บ่แม่นว่าอยู่ซื่อ ไปหั่นมานี่ มีภาระส่วนตัวก็หลายอันหลายอย่างนะครับ ก็ซั่วสิได้เบิ่งบางมื้อก็ฟ้าฮ้อง กำลังเล่น กำลังสินั่นก็ฟ้าเปรี้ยงป้าง มันก็เลยปิดไว้ โทรศัพท์ก็ได้ ว่างเว้นช่วงนี้ก็ 3 มื้อแล้วบ่ 3 มื้อแล้วเนาะ 3-4 มื้อนี่ล่ะ ก็เพิ่งได้มาพบกันอีก จำบ่ผิด เอ้า พี่น้อง ส่ำนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ เอาแม่บ้าน หวัดดี จ้า